เอาลน,นะครับผมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้อยู่กับเกม s n o w b a t e Contentment Zone นะก็ที่ให้ดูอันนี้ไปเนี่ยไม่ใช่หรอกก็มันอัปเดตใหม่เนะก็มีตัวละครใหม่เข้ามากับอาวุธสวยๆเลยด,ดูไปก่อนอัน,นอันนี้ไม่ได้ผสมนะถ้าถ้าเห็นเพจก็จะรู้นะว่าไม่ได้ผสมอ๋อเลือกของได้ด้วย อ๋อไม่ใช่ไม่ได้เลือกของคืออ๋อสมครบถ้าสุมครบจะได้ของใช่ไหมหสุดยอดก็คลิปนี้มาเล่นเนื้อเรื่องนะอันอันเมื่อกี้ให้ดูเฉยเรามาต่อกันกับเออันนี้เนื้อรื่องกิจกรรมเรามาต่อกับอีพีที่เท่าไหร่วะอีพีที่สองกันเนาะ ถ้ามาต่อ EP ที่สองแสดงว่า EP นี้ต้องเป็น EP ที่สามพูดอะไรองกูเนี่ยอู้ตัวนี้เจอมาแล้วหลายรอบแล้วด้วยง่ายๆอืมตัวละครค่อนข้างดีเอาตัวนี้ไปเสริมด้วยแล้วกันเข้าทีมไปเลยอ๋และอย่างคือผมปรับภาพปรับภาพเออ ตัวบันทึกใหม่นะก็คือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะก็ถ้ามันถ้ามันกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันดามิทงานจนอิมัสกุบุดดบัสเตอร์ดัชิส์สตูดิโอเด็ก หลังหลังไม่ใช่ดว่าโอ้ยดโดนุนจจริงจริง้เมันสงยงนี่ตัวแทงจนหน่นอย 問題ない行こうその勇気は褒めるメいまマウシップさあ嵐が来るよよよそんなな程度じゃゃ吹き飛ばしちゃう残念うね

ここは任せてくださいねネ。おめでとう,う、ゴージャター。シェフーがキラー

ไปซักผ้าก่อนดีปะวะโผไม่โดนจะโดนจะโดนหันไม่ค่อยได้อึกไว้ฝึกไว้เพื่อเลนเกมบัตรเตเล่น <laughs> มันจะพุ่งมันจะพุ่งโอยมีคนมพรเอก サッキのパフォーマンス、見たでしょあら、脇役のキークのとくいん、ひれんなさ。<music> <music>

แป๊บหนึ่งนะครับ 約束通り100手をつけてちょうだいあこれなんねお疲れみんな怪我はない深海戦術はとっくに時代遅れだ 渡しましょうあたしの番、さす、はい、くださいこれ、プームですが何も言えこれ、自動装填のパーツと機能搭載してないのうえ <laughs> あんたの弱点はもう、okay. バックアップまで取ってるねえこれらはレスを計算しないのもなっちりも これ自動装填のパーツと機能搭載してないの集団でいるのはリスクを伴うものだよ。お金は必要な人に渡しましょう。 いいとや。お疲れ。みんな怪我はない?。どこやろね。戦闘記録は忘れずに送ってね。なんちゃら舞台とか興味ないのよね。出て行った後で寂しくなったら。 ส้หรับใครที่ดูมาจนถึงตัวนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ถ้าคลิปมีปัญหาหรือผมอาจจะพูดผิดพูดไม่ชัดหรือหยุดพูดกระทันหันก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเพราะเมื่อกี้มีคนมาเนาะก็ ก็แต่ปรับภาพมานี่สวยขึ้นเยอะนะอกลก็ฝากกดไลค์กัติตามเป็นลรงใจผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่คลิปหน้าแน่นเป็นคลิปเนี้ไหนวะทดลองตัวละครอยู่ไหนนี่ไงโอเคภาพมัโดดไว้เจอกันคลิปหน้าครับ